ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบเจอกับเอนะครับเออินดีมหรือโค้ชเอของเรานั่นเองนะครับอดีตนะครับพนักงานประจำนะครับก็ทำงานประจำมาสิบหกปีนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ทำงานประจำอยู่แล้วอยากจะปลดล็อกชีวิตนะครับอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นตัวผมเองนะครับก็ไม่ได้ว่างานประจำไม่ดีนะครับมันเป็นอะไรที่ดีมากแต่ผมทำมาสิบหกปีพี่นะครับตรงนี้แหละทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ยชีวิตที่เรามีอยู่อ่ะมันไม่ใช่ชีวิตของเรานะครับเพราะตื่นเช้า ไปทำงานกลับบ้านอาบน้ำนอนวงเวียนชีวิตแบบนี้สิบหกปี พี่ๆนะครับผมเบื่อนะครับผมอยากจะไปดูแลพ่อแม่ดูแลคนที่ผมรักอยากจะพาเขาไปท่องเที่ยวนะครับหรือทำอะไรที่เขาอยากทำแต่ด้วยความที่เรามีรายได้ยังไม่พอนะฮะก็เลยมองหานะครับจนมาเจอวันหนึ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับโค้ชไม้ธีรพงษ์จงใจงามผู้เปิดโอกาสนะครับผู้มอบชีวิตให้ชีวิตใหม่ให้กับผมนะครับวันนี้พูดตื่นเต้นมากเลยนะฮะผมอยากบอกว่าวันนี้นะครับโค้ชไม้เนี่ยมอบชีวิตใหม่ให้กับผมยังไงนะครับตัวผมเองนะครับ ได้รู้จักธุรกิจอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้เพราะคำว่าปลดหนี้นี่แหละครับทำให้ผมรู้เลยว่าเฮ้ยโอกาสมาถึงแล้วนะครับก่อนหน้านี้เคยไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจที่เคยทำมาแต่พอมาทำอินดีมครับมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากนะครับทำไม่เกินสามปีครับยังไม่ถึงสามปีนะครับมีรายได้มากกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับรวมครอบครัวก็เกือบจะสองล้านนะครับนี่แหละคือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ๆครับ ถ้าพี่ๆนะครับอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่าเพิ่งคุยกับใครคุยกับตัวเองให้จบว่าชีวิตที่เป็นอยู่เนี่ยชอบหรือไม่ ถ้าตอบได้ว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับตอบตัวเองก่อนแล้วมองหาสิ่งที่เป็นไปได้มองยังไงฮะดูรุ่นพี่เขาบอกว่าดูรุ่นพี่นะฮะที่ทำมาก่อนเราห้าปี นะครับว่าชีวิตเขาเป็นยังไง นะครับผมก็เริ่มมองแล้วในงานประจำนะครับรุ่นพี่ที่ทำมาก่อนห้าปีเนี่ยอ๋อชีวิตเขาเป็นแบบเนี้ยผมไม่อยากได้แบบนั้นฮะ ผมอยากได้ชีวิตที่อิสระ อยากจะเป็นนายของตัวเองนะฮะจนมาเจอธุรกิจอินดีมเนี่ยรุ่นพี่ทำมาก่อนผมหนึ่งเดือนปัจจุบันนะครับมีรายได้ห้าสิบสองล้าน แสดงว่ารุ่นพี่ทำได้เราทำได้ไหมครับเหมือนกันครับวันนี้พี่ๆทุกท่านถ้าพี่ๆตัดสินใจลองนะครับคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยลองมาศึกษาธุรกิจอินดีมดูว่ามันคืออะไรมันตอบโจทย์สิ่งที่พี่อยากได้ไหมถ้าพี่บอกว่าอยากลองมาครับวันนี้เอและทีมงานพร้อมที่จะแบ่งปันวิธีการนะครับเกี่ยวกับธุรกิจ ไม่ใช่วิธีการวิธีคิดวิธีทำหมดทุกอย่างเลยเพื่อพี่ๆทุกท่านจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเหมือนเอวันนี้นะครับขอเรียนเชิญพี่ๆทุกท่านนะครับมาปลดหนี้มีชีวิตใหม่ไปด้วยกันสวัสดีครับ